มันคงจะเป็นช่วงเวลาที่เลวร้ายสินะ สวัสดีทุกคนกันด้วยครับผมว้าวสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม Dead Cells นะ คือเมื่อกี้จะมีอะไรสีเขียวๆนี่แหละ มันมาสิงร่างศพที่ตายไปแล้ว ไอ้จดหมายที่เราอ่านเมื่อกี้ก็คือจดหมายของไอ้ศพเมื่อกี้แหละ ประมาณว่าเราคือปรสิตอะอะไรประมาณนั้นเลย มาสิงใน Dead Cells ตรงตัวเลยเซลล์ที่ตายไปแล้ว คือเกมนี้ได้ลองเล่นไปนิดนึงแล้ว คือเมื่อกี้ที่ลองเล่นไปอ่ะไม่ใช่ map อย่างนี้นะเว้ย คือถ้าเกิดว่าเราตายอ่ะเราจะต้องไปเริ่มใหม่ของหายหมดเลย ตัวถือโล่เนี่ยต้องเล่นหลัง อ่ะจบแล้วทำอะไรไม่ได้เลย เข้าไปฟันอ่ะเรา เราจะต้องเล่นหลังมันเท่านั้นก็ไม่ไม่ไม่เออเออ ได้คิดตันมาแล้วเออ มาหมอบโอเคคือเกมนี้มันสนุกตรงที่เรามีอาวุธหลากหลายแล้วก็ค่อนข้างยากด้วยได้บูปินบัตรซอสมาเออ อ้าย ไอ้บ้า แม่งเอ้ย ไม่โอ เค เอาเดี๋ยว เอาโอ้ใจร้ายใช่ไหม โอ้ใจร้ายเลยอันนี้เป็นอัศวินที่คุยกับเราตอนต้นเกมใจคอมึงทำด้วยอะไรเนี่ยเราได้บูปินสร้างดาบมา ว้าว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 อัพอะไรไม่ได้เลยตอนนี้เอามาได้แค่ skill potion เพิ่มเลือดนะไอคนเมื่อกี้เอ่อคือคนที่เราจะต้องเอาเซลล์ไปแลกเพื่อให้เราได้ skill เหมือนกันแต่ว่าอันนี้ใช้เงินซื้อ ตัวบ้าอะไร โอเค อ่าได้เซลล์มาเพิ่มละ อ่ะเดี๋ยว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 อ่าเรามีระเบิดอยู่เดี๋ยว อืมมี skill แช่แข็งแล้วทำไมมันฟันไม่ค่อยเข้าเลยวะ แช่แข็งไปเซ อ๋อ ไม่ได้แดกข้าหรอกเอาพลัง โอ้โหเลือดเหลือร้อยสาม พลังแช่แข็ง แช่แข็งแล้วระเบิดตามไป อืมอืมอืมอะไร บอสเหรอ ใช่เหรอวะ ทำไมมันดูแบบ กระจอกจังอะ แน่มีบิงด้วยวะ อ้าวนั่งทำไมไอ้บ้าเสียไปสิบเอ็ดเซลล์เลยโอ้ my god เริ่มตั้งแต่แรกเลยไอเราก็นึกว่าจะเริ่มด่านสองและเกมนี้นะถ้าเกิดว่าล่วงจากที่สูงเนี่ยตัวเองแม่งติดสตันอีก แล้วนี่คืออะไรเนี่ย กูไม่เข้าใจ วางไว้ก่อนเลยกับดัก นะ นะ เออเออกระโดดกระโดดกระโดดอย่านั่งนะอย่านั่งนะอ่ะโอเค รอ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  แล้วธนูเฮ้ยโอเค นะ สวย โอ้ได้เซลล์มาเพียบเลยอันนี้มันจะช่วยให้เราปีนป่ายเถาวัลย์ได้อ๋อเนี่ยเหรอ โอ้คือเราต้องรอของไงเราถึงจะกดใช้ได้ปะโด นี่ไง เอว่ามันมีไว้ใช้ทำไม ธนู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 โอ้ my god พอเราปลดล็อกได้ของมันก็จะอยู่ในแก้วแต่ว่าเราก็ต้องมาเริ่มใหม่อยู่ดี <gasps> พวกบูปินหรือว่าพิมพ์เขียวที่เราเก็บมาได้เนี่ยเราสามารถเอามาสร้างได้ที่ไอคนนี้เลยลองสร้างอันนี้ดูน่ะ ตอนนี้เราใช้เท้า อันนี้สามารถใช้เติมเลือดได้อยู่ ฮ่าสดชื่นไปลุยด่านใหม่กันต่อตอนนี้เรามาโผล่กันด่านใหม่แล้วทุกคนซึ่งจะพยายามเล่นให้ safe ที่สุดเพราะตอนนี้เข้าใจแบบสุดๆอ้าวกูกดทำไม เพราะตอนนี้เข้าใจแบบอ๋อเจอบอสเลยเหรอ แล้วตอนนี้เข้าใจอ๋อ มาถ้าเกิดว่าเราเพราะตอนนี้เข้าใจแล้วว่าถ้าเกิดว่าเราตายเนี่ยเราจะต้องไปเริ่มใหม่ที่ด่านหนึ่ง มันค่อนข้างจะน่าเบื่อมากๆเลยมันบอกว่าจะปลดล็อกโหมดที่กำหนดไม่รู้ว่าหมายถึงอะไรอาจจะแบบเกี่ยวข้องกับโหมดในการเล่นเกมหรือเปล่า Oh my god โอ้โอ้ โอ้โอ้บ้า บ้าไปแล้ว โอ้โห โอเค เฮ้ยใช้ตีนไม่ค่อยดีเลยอะเล่นสายตีนมันแบบต้องเข้าไปประชิดเกินอะ สายตีนสั้นกว่าสายดาบอีกนะแต่ว่าสายตีนก็ดีอยู่นะเวลาที่แบบ ถีบแล้วเนี่ยมันมีไฟด้วย อ่า อ่าอ่าอ่า ได้อยู่ได้อยู่แต่ดูแล้วไม่รอด อ่า อ่าตายจบแต่ว่าด้วย skill ที่เรา up มาทำให้เราได้เงิน นะ สามพันบาทพอศัตรูโจมตีมาเราก็ตั้งโล่แล้วก็ยิงธนูหลอยไปเรื่อยๆอะไรวะเนี่ย ว้าว โอ้ เอาเอา มัวจะดูปืนกลช่วยยิงอ้อเอา มีการปล่อยระเบิดมาด้วยเหรอ นะ ไงล่ะโอ้โหสุดยอดคอมโบอ่ะ หกร้อยห้าสิบ จ่ายก็ได้วะ <laughs> ถ้าเกิดว่าเราไปขโมยของเราจะโดนคำสาปไงแล้วประเด็นคือคำสาปแม่งโคตรแรงอะนะ เราสามารถใช้โล่ป้องกันได้อยู่ เอาสายนี้แล้วกันแท็กติก เพราะว่าเราจะเล่นธนูเราได้มาด่านใหม่แล้วอะ เดี๋ยวนะ แล้วเจ้าของร้านอยู่ไหนเนี่ย อ๋อนี่เหรอมีอยู่แปดเซลล์ โอ้โหจริงด้วยด่านเนี้ยเพิ่งจะเคยมาครั้งแรก เพราะว่าปกติเวลาที่เรา
เหมือนว่าแกจะเข้าใจที่ฉันพูดนะและฉันต้องการลูนช่วยหามันให้ฉันหน่อยจะได้ไหมเล่า
นะทำไมมันเป็นคนง่ายๆจังวะ
มันอยู่ที่ไหนสักแห่งในท่อระบายน้ำนี่แหละ
โอเคเหมือนว่าเราจะต้องไปหาลูนเพราะว่าปกติอ่ะมันจะไม่ได้พาเรามาด่านนี้ไงมันจะพาเราไปอีกเมืองนึงอ่ะโอ้ยเจอบอสแล้วว่ะ นะเดี๋ยวนะ โอเค เนี่ยได้เปรียบอยู่นะยิง ไม่มีกระสุนแล้วอ่ะกระสุนก็มาละ เดี๋ยวดิ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ work จริงด้วย อ่า เอา กิ้งลงน้ำพิษเฉยเล่นสายดาบกับสายธนูแหละน่าจะ work สายป้องกันรู้สึกว่า ไม่ถนัดอะ ตอนนี้อาวุธที่ผมใช้ก็จะเป็นดาบคู่นะโอ้โห ซึ่งมันเนี่ยจะค่อนข้างฟันเร็วแล้วก็สามารถแบบโจมตีระยะไกลได้ด้วย โอเค เอา ลงไปด้านล่างเดี๋ยวจะเจอไอ้ตัวนี้ stun อ่ะ โอเคสวย ฟัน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  อ่ะ เจอพลังน้ำแข็งฆ่าเข้าไปหน่อย โอเค เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ต้องคอยดูเลือดตัวเองอัพ <laughs> ระเบิด มีอะไรให้หรือเปล่าไม่มีอะไรให้เลยต้องคอยดูเลือดตัวเองเอาไว้บ่อยๆ นะไอตัวด้านบนอะ teleport ได้ รีบแช่กันเลย สวยเดี๋ยวไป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 อ๋อนั่นไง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  อ่า ไอตัวเขียวนี่ก็น่ารำคาญ เดี๋ยวจะตายไปเนี่ยเลือดเหลือเก้าสิบห้าอ่าโอเคเราผ่านละ โหมีของให้เลือกด้วย อ่าเอานี่แล้วกัน อ่าถึงอยู่เว้ย อ้าวบ้า โอ้ย ไม่น่าเลย ด่านนี้มันจะมีตัวที่ปล่อยไฟอยู่ แล้วก็ตัวที่ปล่อยนั่นไงเจอละ เนี่ยไอตัวที่ปล่อยไฟแล้วก็พลังเวท อ่าไปไปอ่าสวย ค่อยๆเคลียร์ไปดีกว่าถ้าเรารีบร้อนไปเงี้ยเราอาจจะโดนมอนลุมตายได้แมปแต่ละรอบแม่งก็เปลี่ยนอยู่เรื่อยเลยอ่าสวย ให้ไวโอเค อย่าปล่อยให้มัน โจมตีเราได้ อ่ะ เราไม่ต้องเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงกับไฟมันนะ What เราเจอบอสแล้ววะทุกคน เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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  น่าแชร์ได้อยู่เว้ย อ่า ก็นึกว่าจะแช่บอสไม่ได้ แช่อีกรอบหนึ่ง โอเคอือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟันฟันฟันเอาดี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  โอเค อ่าเอาสิมาสิเอาสิเอาสิมาสิ โอ้ แช่ฟันฟันกิ้งเดี๋ยว กิ้งอ่ะ กิ้ง กิ้ง ฟันกิ้ง กิ้งสวย มึงไม่มึงไม่ทันกูแล้ว แช่ฟันฟันฟัน โอ้ my god โอ้โห เพลีย เราวนกลับมาที่ด่านท่อระบายน้ำอีกครั้งหนึ่งนะ เจอไอ้ตัวที่แบบมันคุยกับเราตอนต้นด้วย อันนี้เป็นบอส ตอนเนี้ยสายที่ผมเล่นนะจะเป็นสาย hunter ประมาณว่าแบบใช้ปืนช่วยยิงใช้ธนูช่วยยิงแล้วก็มีกับดักคอยจับศัตรูไม่ให้มันมาหาเราได้ไอเทมใหม่มาด้วย ไอเทมนี้มันจะช่วยเรา teleport อ่าประมาณนี้ รอบนี้แหละฉันไม่มีทางแพ้แกแน่เจ้าบอส สำหรับรอบนี้เนี่ยเราจะเล่นสาย hunter นะทุกคนรอบที่แล้วที่ผมแพ้ไปเพราะว่าผมไม่ได้ใช้กิ้งไง เอาเอาได้อยู่นะ โอเค มันจะแบบออกแนวพวก Dark Souls อะไรประมาณเนี้ยเออ เออไฟ เขาไปอยู่ใกล้แล้วใช้ธนูทำไม กิ้ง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 ดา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 โอเควะนานไงโดนกับดักเข้าไป ได้หรือเปล่า ไอ้ไปยิงอะไรวะเนี่ยกิ้ง โอเค โอเคใช้อีกรอบนึงยิงยิง ยิง ยิงไปยิงไปยิงไปตอนนี้มันติดกับดักเราอยู่ไง เนี่ยนะกิ้งอือกิ้งหลบไฟไม่ได้เว้ยมันต้องกระโดดหลบ ดีนะกูเล่นสายกับดัก กับดักเออกับดักมันเลยช่วยยิงตลอดไง อ่ะ เออมันมีไฟแล้วไงแล้วไงฟันแรกเลยฟันแรกเลยจังหวะนี้ต้องฟันแรกเท่านั้นแล้ว สามารถเข้า Challenger Rune ได้มันคือ Blacksmith อันนี้มันจะบวกเปอร์เซ็นต์ที่เจอไอเทมแล้วก็คุณภาพ อ๋อเจ้าของร้านอยู่ตรงนี้ไม่เหลือ sell up อะไรเลยโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับผม